สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดี
วันนี้เราจะไปวัดอะไรนะ
วัดโฆสิตาราม
วัดโฆสิตารามหลวงพ่อกวยนะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ชัยนาท
หลวงพ่อกวยอยู่อำเภอ ใช่อำเภอ
เนาะ วัดนี้อยู่อำเภอสรรบุรี
ใช่
ก็ วันนี้มีที่มาที่ไปยังไงเราถึงจะมาวัดโฆสิตาราม
คือ
เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาวย้อนไปดูต้นคลิปด้วยจ้า ใครสร้างเรื่อง
ไอ้ดา ฉันไม่รู้
เขาบอกให้ฉันไปซื้อแต่ปลา นี่วันนี้คนนี้พูด คนนี้พูดไปวัดนี้ แล้วอีกคนนี้ก็อยากไป
ถ้าถ้าจะไปวัดอ่ะ เชียร์วัดนี้
คือวัดไหนครับคุณเอส
หลวงพ่อกวย
ป่วย
วัดโฆสิตาราม
อ๋อ
แล้วก็คนเนี้ย เขา ถ้าจะไปก็ต้องทำขนมจีนแล้วก็ด้วยสภาพแบบว่าเมาเนี่ย
เออ นะอ่ะ
เราต้องมาดูว่าขนมจีนเราจะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่
เวลาคนเมาเนี่ยอย่าหาเรื่อง
อย่าหาเรื่องนะคะเขาสร้างงานให้ค่ะ
เขาสร้างเวลาเมาปุ๊บสร้างงานปั๊บเลย
เออ ให้ปั๊บอันนี้ก็เลยจะเป็นเมนูขนมจีนนะคะ
อ๋อ แต่ว่าเราไม่ได้สร้างธรรมดาเราสร้างบุญด้วยใช่ไหมครับ
เราสร้างบุญค่ะเราระวังฝนด้วยนะคะ
<laughs>
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปลาย เลิศรสบันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์
เสร็จแล้วจ้า น้ำยายั่วยั่ว ยั่วโมโห หรือยั่วประสาท อืม เวลาที่อยากจะทำบุญอะอย่าอย่าคิดอะไรกันตอนเมา พอ แต่ก็สำเร็จนะ ให้โชเฟอร์ออกไปซื้อแต่เช้าแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรนะไม่มีถาดใหญ่ไม่มีอันใหญ่ฉันก็มีอัน
ใช่ เราตั้งใจจะเอาถาดใหญ่
แพ็คละโลใช่ไหมสิบเก้าแพ็คแทน
แก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ภาวดีลำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสร้างสุรา
ก็ คร่าวๆนะเพื่อนๆมันมีคนเมา
มีคนเมาหนึ่งอัตรา
เนาะ หนึ่งอัตราอยากจะทำบุญเราก็เลย
อืม
search หากันนะว่าวัดที่ชัยนาทมีอะไรบ้างพอดีเรามาชัยนาทกันเนาะแล้วเสร็จแล้วเราก็สรุปว่าเราจะทำขนมจีนน้ำยา
อืม จริงๆหลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราดูเนี่ยคนที่เขาจะมาไหว้นะคะจะมีอะไรนะ
ลิโพ
มีลิโพมีขนมจีนนำมาถวายอะไรแบบเนี้ยไอเราอะขนมจีนอย่างเดียวเอามาถวายมันก็เท่านั้นใช่ไหมเราก็เลย
ลิโพก็ง่ายไป
อ่าเราก็เลยขนมจีนแล้วก็ทำเพิ่มความวุ่นวายเออเพิ่มความวุ่นวายเป็นน้ำยาด้วย
น้ำยาด้วย โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าผลตอบรับขนมจีนน้ำยาเรามันจะเป็นยังไงที่วัดหลวงพ่อกวยนะ
อันนี้คือแค่ทำบุญนะคือแค่เราอันนี้เราจะบอกว่าเราไม่ได้แก้บน แต่แค่แบบว่าเอออยากไหว้ มีโอกาส ได้ไหว้ได้มาทำบุญก็เลยจัดมา สิบเก้ากระจาดไปเลยจ้า
เขาบอกว่าให้ของถวายตรงนี้แหละ แล้วก็ขึ้น ขึ้นไปจุดธูปไหว้บอก
หมายถึงจุดธูปข้างบนบอก
เนี่ยเนี่ยใช่ใช่ไปจุดธูปที่นี่
อ๋อ
พอธูปหมดแล้วเราก็เอาไป ไปไปแจกด้านหลัง ที่เป็นโรงทานด้านหลัง
ข้างข้างหลังมีโรงทานอยู่ด้านหลัง
ใช่
มีคนมาแก้บน เยอะเลยนะ ดูที่ความศักดิ์สิทธิ์
หลวงพ่อกวยมีผู้เคารพศรัทธามากอย่างยิ่งแม้ว่าท่านจะละสังขารไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่คุณความดีและความเมตตาของท่านยังคงจารึกอยู่ในจิตใจมาสู่รุ่นต่อรุ่น ข้อมูลจากหนังสือเรื่องเล่าเขาปาฏิหาริย์หลวงพ่อกวยชุตินธโรโดยคนขลังคลังวิชาได้กล่าวถึงรูปหล่อหลวงพ่อกวยในวิหารนี้ไว้ว่า เป็นรูปหล่อที่สร้างขึ้นเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก่อนการมรณภาพของหลวงพ่อไม่นานซึ่งหลวงพ่อกวยมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การสร้างรูปหล่อนี้มีการโยงสายสิญจน์มาให้หลวงพ่อจับเพื่ออธิษฐานจิตในระหว่างเททองหล่อขณะนั้นตัวหลวงพ่อได้เกิดความร้อนขึ้นเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวลูกศิษย์จับตัวท่านก็รู้สึกร้อนเหมือนคนเป็นไข้จึงช่วยกันพัดระบายความร้อนและเช็ดตัวหลวงพ่อเป็นการใหญ่ลูกศิษย์ได้สอบถามหลวงพ่อว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถึงตัวร้อนขนาดนี้หลวงพ่อได้ตอบว่าเขาบวงสรวงเชิญกูไปในรูปหล่อนี้กูยังไม่ทันตายมาสร้างรูปแทนตัวกูกูต้องถอดจิตแยกลงไปในรูปนี้กูถึงเหนื่อยร้อนขนาดนี้ ป้าสมนึกซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงเกิดความสงสารหลวงพ่อแล้วถามว่าหลวงพ่อทำให้เขาทำไมทำแล้วต้องเหนื่อยขนาดนี้ หลวงพ่อได้ถอนหายใจแล้วตอบว่าก็เขานิมนต์กูกูรับนิมนต์เขาแล้วจากนี้ไปเมื่อกูตายจิตกูก็จะมาอยู่ที่นี่ หากคิดถึงกูก็มาหากูที่รูปนี้กูอยู่นี่คอยดูแลพวกมึงอยู่ จากคำพูดของหลวงพ่อดังกล่าวเป็นการยืนยันแล้วว่าท่านได้มีความเมตตาต่อลูกศิษย์อย่างยิ่งจึงได้เห็นบรรยากาศหลังจากที่วัดเปิดให้เข้าสักการะก็มีผู้คนเดินทางมาอย่างคับคั่งต่างคนก็นำเครื่องสักการะมาถวายโดยเฉพาะขนมจีนน้ำยาและเครื่องดื่มชูกำลังลิโพวิตันดี ทั้งนี้ทางวัดมีมาตรการป้องกันภัยโรคระบาด
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
จึงยังไม่อนุญาตให้รอดใต้โลงสังขารหลวงพ่อแต่เปิดให้เข้ากราบสักการะได้เป็นปกติทุกวัน
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
นี่อันนี้น้องดาก็ปลา
ปลาสีสังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ นำไปที่โรงทาน เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนมจีน กับน้ำยาที่เราทำมาถวาย ไป บริจาคทานที่โรงทานนะเพื่อนๆ
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้า
อ่ะ นอกจากทำบุญแล้วเนาะเราก็
ว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ
เอาของที่เรามาทำบุญแจกคนเป็นการทำทานไปด้วย
ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที
ไม่
ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก
ไม่เป็นไร
คน โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้มาเห็น หน้ากู วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่ไม่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู
แม่เขาช่วยแม่เขาช่วยนี่ไง ช่วยเขาหยิบก็ได้
ก็ หมดแล้วนะเพื่อนๆขนมจีนที่เอามาถวาย บริจาคทานหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ด้านในตรงนี้เป็น สรีระ ของหลวงพ่อนะ ข้างในก็คนเยอะนะครับ
ข้างบนเป็นอะไรเห็นเราบอกเป็นพิพิธภัณฑ์
ข้างบนเขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่นะบนเรือนไทย
อ่ะเชิญไม่ชม
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างเขาบอกเป็นของสะสมของหลวงปู่ แล้วก็เป็น ของสะสมของชาวบ้านแถวนี้ด้วย ที่เอามาถวายนะบางชิ้นเป็นของหลวงปู่แล้วก็บางชิ้นก็เป็นของชาวบ้าน
เออ วันนี้อาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาวเนาะ
อืมคนเยอะ
ผู้คนก็เลยค่อนข้างเยอะนิดนึง
feedback ขนมจีนเราเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้เห็นแล้วก็ปลื้มใจ
ครั้งหน้าถ้าสมหวังเรา อยากทำมาอีกนะ
เราก็อยากมาเนาะทำเห็นคนมาแล้วแบบมาขอ
บรรยากาศด้านใน
เขาห้ามถ่ายรูป
ฮะ
เฉพาะอันนู้นมั้งหรือว่า อ๋อพวกของนี่เขาห้ามถ่ายนะ
อ๋อเราถ่ายวิดีโอ อันนี้เราถ่ายกว้างๆนะไม่ได้เจาะจงลงไปว่าเป็นอะไรนะ ให้ดูบรรยากาศ ได้ไหม อ่ะ
ถ่ายนิดๆหน่อยๆแล้วกันเก็บบรรยากาศ
ก็ภายในเขาห้ามถ่ายรูปนะเพื่อนๆก็เข้าใจแหละเผื่อแบบถ่ายไปแล้วมีออเดอร์มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> หลวงปู่จะอยู่
พวก พวกมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นรูปถ่ายออกไปแล้วก็ เราก็ถ่ายแค่บรรยากาศคร่าวๆนะ แต่ที่หนักใจวันนี้ที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
memory ไม่รู้จะเต็มตอนไหนนะลืมเอาข้อมูลออกนะเพื่อนๆ
ไปเดี๋ยวเราอยากไปดูตรงที่เขาเอ่อเขาเรียกนะจุดจำหน่ายที่เป็นวัตถุมงคลของวัด คือจริงๆหลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าเกิดคนที่สาย หลวงพ่อกวยเนี่ยถ้าสมมติเป็นพวกสายที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะชอบ ของขลังพวกเอ่อวัตถุมงคลพวกอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาเช่ากันเยอะมาก
ถึงจุด จำหน่ายวัตถุมงคลนะเพื่อนๆ
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
เอาเหรอตรงไหนอะ
ไป เหมือนป้ายจะชี้มาทางนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือเป็นบ่อน้ำที่หลวงพ่อเนี่ยเอาพระหรือพระวัตถุมงคลที่ สภาพไม่ค่อยสวยอะ มาบริกรรมคาถาแล้วก็เทลงไปในบ่อนะ แล้วคนแถวนี้ถ้าเกิดแบบเจ็บป่วย ก็จะ มาขอน้ำในบ่อเนี่ยไปอาบ
อ๋อ
ไปดื่มกินนะ แต่ไม่รู้ว่าบ่ออยู่ไหนแค่นั้นเองตอนนี้
เดี๋ยวเราไป search นะ
เดินดูก่อนนะ จริงๆไม่ไม่มีความรู้นะแต่ว่าฟังจากที่เขาพูดมาเมื่อกี้นี้
ได้ยินเขามาใช่ไหม อือฮึ
โอเค อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆที่ หลวงพ่อเคยเอา วัตถุมงคลมาใส่เอาไว้ อันนี้แหละ
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลา
แล้วตรงนี้จะน่าจะเป็นวิหารหลวงพ่อโต
ยปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ
กรีดกราดอะไรกันจ้ะ
ลูกท
สาวๆ
ี วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงิน มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สักคน โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยัง
อยู่บ่ได้มาเห็นหน้ากู
ไหว้หรือยัง
ไหว้แล้วครับ
เด็ก
เด็กๆไหว้หรือยัง
ๆเด็กๆไหว้หรือยัง
นี่เขาบอกเขาอยากออกมากเลยนี่
อ่ะล่ะมามามา
มาแล้ว ไม่อายหรอกลูก
ไหนอาทีวันนี้มาทำอะไร
เออ อาทีมาทำอะไร ทำบุญครับมาถวายทานเรียบร้อยแล้วนะเราก็ มากราบสรีระ หลวงพ่อกวยแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ นะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าเราจะ ถ่ายบรรยากาศได้ดีขนาดไหนนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ เสียงดีหรือเปล่าเพราะว่าคนเยอะมากนะแล้วก็เสียงโฆษกก็ดัง เพื่อนๆขนมจีนไปถวายแล้ว
เอาไปแจกด้วยนะ
ก็สะดวกดีนะผลตอบรับดี นะ
ไม่ถึงห้านาทีหมดเลยพี่
ใช่เราทำไป หลายชุดนะหมดอย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆ
ขนมจีนเก้าเข่งเข่งละโลก็เก้ากิโลเนาะ
ประมาณเก้าโล
แล้วก็ทำขนมไอ้น้ำยาหม้อหม้อใหญ่หม้อนึงอ่ะก็แตกแบ่งได้ได้เยอะอยู่
ยี่สิบกว่าชุด
อืมถือว่าโอเคเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดเราสมปรารถนาจะมาใหม่จะทำไปใหม่จะทำให้เยอะกว่าเดิม
อืม
ใช่ไหม
ตั้งเป็นโรงทานแจกจริงๆจังๆไปเลย
อืม วัดนี้เนาะเราก็ได้ไปกราบสรีระของ หลวงพ่อด้วย
อืม
ได้ไปพิพิธภัณฑ์ด้วย
อืม
มีเช่าวัตถุมงคลด้วย เนาะได้พยัญมา
เดี๋ยวถึงแม้จะเมาเราก็ยังได้บุญนะเนี่ย
ใช่ถึงว่าเราจะเป็นสายเมาแต่เราก็
มีสาระ
ใช่
โอเคอย่าลืมติดตามช่องเรานะเพื่อนๆ Time to travel by ลุงขี้เมานะอย่าลืมอะไรบางคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกดฟิลเตอร์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะเพื่อนๆ Time to travel by ลุงขี้เมาเนาะวันนี้ก็ยังไม่เมาแต่เมื่อแต่ของเมื่อวานก็ยังยังไม่ส่าง
ยังอยู่ตรงนี้เลยจ้าถึงตรงไหนถึงตรงนี้จ้า
ยังจุกคออยู่เลยนะ
ยังจุกคออยู่
อย่าลืมติดตามช่องเราแล้วกันเนาะว่าเราจะไปไหนกันต่อ
เจอกัน อี พี หน้า
อี พี หน้าบ๊ายบาย